จะมีชีวิตทำสิ่งสร้างสรรค์ก้าวตามให้ทันโลกที่เปลี่ยนไป มีไมตรีจิตที่มุ่งหมายจะเป็นมิตรแท้พึ่งได้ของทุกคน
สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับสถานีข่าวสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 33 วันนี้นะคะดิฉันมีข่าวที่น่าสนใจมาฝากหลายข่าวเลยค่ะ เริ่มที่ข่าวแรกสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 33 รับสมัครคัดเลือกบุคลากรเพื่อบรรจุและแต่งตั้งเข้ารับราชการเป็นข้าราชการครู บุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งครูผู้ช่วย กรณีที่มีความจำเป็นหรือมีเหตุพิเศษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 33 ในระหว่างวันที่ 15 ถึง 21 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2559 ที่ผ่านมา และในวันที่ 17 กุมภาพันธ์ ดร.รัตติมา พานิชอนุรักษ์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 33 ตรวจเยี่ยมศูนย์รับสมัครคัดเลือกบุคคล เพื่อบรรจุและแต่งตั้งเข้ารับราชการเป็นข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งครูผู้ช่วย กรณีที่มีความจำเป็นหรือมีเหตุพิเศษ ณ ห้องประชุมชั้น 3 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 33 พร้อมให้กำลังใจคณะกรรมการและผู้รับสมัครในครั้งนี้ค่ะ จากรายงานสถิติรับสมัครครูผู้ช่วยที่ผ่านมานะคะ มีผู้เข้ารับการรับสมัครทั้งหมด 325 คน และมีกลุ่มวิชาที่มีผู้สมัครไม่ครบก็คือกลุ่มวิชาภาษาจีน มีอัตราว่างทั้งหมด 5 อัตรานะคะ แต่ว่ามีผู้สมัครสอบเพียงแค่ 2 ท่านค่ะ ข่าวต่อไปการจัดโครงการอบรมพัฒนาระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน วันที่ 23 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2559 เวลา 9 นาฬิกา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 33 โดยกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา ร่วมขับเคลื่อนระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยการจัดโครงการอบรมพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ปีการศึกษา 2555 ซีเซล33 Child Protection System วินัยจราจรการป้องกันอุบัติเหตุในและนอกสถานศึกษา ในการนี้ได้รับเกียรติจากนายวุฒิอุดมศินานนท์รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 33 เป็นประธานในพิธีเปิดการอบรม ณ ห้องประชุมชั้น 3 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 33 การจัดโครงการดังกล่าวข้างต้นนะคะ มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับมาตรการในการป้องกัน และแก้ไขปัญหาการแข่งขันรถยนต์และจักรยานยนต์ ตามคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ 22/2558 ลงวันที่ 22 กรกฎาคม พุทธศักราช 2558 โดยคณะวิทยากรได้รับความอนุเคราะห์จากพันเอกธเนศ จุนนนยาง รองเสนาธิการมณฑลทหารบกที่ 25 และพันตำรวจเอกกันตพัฒน์แก้วสุข ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ ซึ่งผู้เข้ารับการอบรมประกอบด้วย ผู้อำนวยการโรงเรียน รองผู้อำนวยการโรงเรียน ครู และบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน รวมทั้งสิ้น 170 คน ข่าวสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะ วันที่ 24 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2559 เวลา 9 นาฬิกา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 33 โดยกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา ได้จัดประชุมชี้แจง การจัดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2558 ณ ห้องประชุมชั้น 3 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 33 โดยได้รับเกียรติจากดร.รัตติมาพานิชอนุรักษ์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 33 ให้เกียรติในการเป็นประธานในการจัดอบรมครั้งนี้ค่ะ พบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ ดิฉันนางสาวชฎารัตน์ สำนักนิตรายงาน
จะมีชีวิตทำสิ่งสร้างสรรค์ก้าวตามให้ทันโลกที่เปลี่ยนไป มีไมตรีจิตที่มุ่งหมายจะเป็นมิตรแท้พึ่งได้ของทุกคน จะค้นหาในสิ่งที่ฝันศรัทธามุ่งมั่นขยันและอดทน คุณธรรมหลักการเหตุผล ประกาศตัวตนที่ฉันภาคภูมิใจ